สวัสดีนะครับ เช้าวันจันทร์ที่ 12 มกราคม 2569 นะครับคำว่าเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ตลาดนัดโคกระบืออำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้บรรยากาศเย็นๆ นะ เวียดนามซื้อเร็วนะครับซื้อถึงแต่มืดๆแล้วนะครับ นี่เพิ่นเล่มกันแล้วนะครับ โคมนี่เพิ่นซื้อกัน 44,000 แม่ลูกลูกเมีย ลูก 14,000แม่ 30,000 ลูก 14,000แม่ 30,000 สูงร้อย แม่137บวกนะครับ137บวก ลูก125บวกนะครับ125บวก130ครับโครงสร้างใหญ่นะอ้วน แม่ 30,000ลูก 14,000มันตีราคากันซื้อแล้วนะครับ วันนี้ เวียดนามก็ซื้อเร็วนะครับ ตัวผู้เนี่ย140,000นะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะเปิดต่ออีกนะ44 <laughs> วันนี้พ่อได้เบิ่งนะครับ นี่ก็44กันนะครับบักดอนนะครับ นี่บักเทิกนี่43 43,500ซั่น บักผู้สูง135บวกนะครับ
ตัวนี้ข่อยอ่านบ่ถึงปานนั้น
มีควายใหญ่เขาอันนี้ อีดอนนี่กับแม่ลูกนี่แม่ลูกลูกดำนี่44คือกันครับ แม่ลูกลูกดำนะครับแม่ดอนลูกดำ44นะครับ44มันซื้อกันแล้วนะครับ วันนี้มีพ่อได้เบิ่งซ้ำนี่นะครับ ขายเร็วนะครับของอ้วนของใหญ่ก็ขายเร็วนะครับ ขายเร็วอีหลี เพิ่นได้เล่มกันนี้ได้มัน ปิกกัน สองบังแล้ว ครับ ขายแล้วก็ใจเย็นเนี่ยผิงไฟนะ ผิงไฟ กินสองบัง ครับ
กันปลาหลายไป
น้อยๆเน้นๆ20,000ครับติดป้ายหมดเลย
อย่าไปบอกแล้วนะให้เราลง
<laughs> ครับร้อยนี่
นี่เลยครับ ตัวเดี๋ยวเขาขายอยู่ 21นะเป็นตาสี่เลย
20,000นะครับตอน
21
20,000 ตัวผู้สูง130นุ่มหน่อยนะครับ ครับนุ่มหน่อยสูง130นะครับ ครับโซนกระบือก็ พอได้เบิ่งส่ำนี้แหละพี่น้อง ซื้อเร็วนะครับ ครับ ขายดีมื้อนี้นะครับ มีเข่า มีแต่ใหญ่ๆเข้าตลาดนะครับ ครับได้ขายหมดเกลี้ยงตับ ครับ เมียใหญ่135นะครับ130,000นะครับมื้อนี้นะครับ ถือว่าราคาอ่อนอยู่นะครับ ราคาอ่อนเลยนะครับ ครับซื้อกันเลยอารมณ์ดีเลยได้ขายแล้ว <laughs> มือ นะครับขายแล้วมือโล่งแล้วนะครับ2 บาท <laughs> พากันเป็กเซยนะครับ